สวัสดีครับและนี่คือน้องมีตัง วัวบรามันอายุ3 เดือนครับผม แฮ่ มีตังหล่อไหม ขออนุญาตโชว์เต็มๆนะครับน้องบา มีตังนะครับ มีตังว่าไงลูก อร่อยไหมครับ แซ่บหลายเลย ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็นบรามันเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็กินเก่งครับผม แซ่บหลาย วัวกินหญ้านะครับคนกินข้าว ส่วนอันนี้ เป็นวัว ที่เลี้ยงไว้อีกตัวนะครับ วัวที่นี่มีหลายตัวเลย หล่อๆทั้งนั้นครับผม จะเอ๊ะ ไม่หรอก กลับมาที่น้องมีตังนะครับวัวตัวเล็ก3 เดือนกำลังน่ารักเชียว อันนี้ซ้อนแสง มีตังลูก เป็นวัวมงคลนะครับชื่อมีตัง วัวเราก็จะเลี้ยงไม่ยากนะครับตอนเช้าก็พาไปออกไปกินหญ้าข้างนอกนะครับ ตอนเที่ยงก็พากลับเข้ามาในคอก ให้น้ำนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายก็ ให้หัวอาหารนะครับ หลังจากให้หัวอาหารก็ให้ฟางข้าวนะครับ แล้วก็ให้น้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับนี่คือน้องมีตัง วัวประมาณ3 เดือนครับ ป้านาว่าครับ สวัสดีมีความสุขสวัสดีครับ เจ๊